เดี๋ยวมาดูซิน่าสนใจไหมพิซซ่าเวียดนาม เริ่มต้น อ๋อวางลงไปอย่างนี้ไข่ลงโอ้โห เพิ่งเคยเห็น <laughs> มีไส้มีกระเพาะ โอ้น่าทานนะเนี่ย บ่ายแก่ๆครับแดดยังร้อนอยู่ ที่ว่าร้านกาแฟวัดนี่ร้านนี้นี่เองห้องปรับอากาศอย่างดี นี่เขามีบริการร่มเหรอคุณเขาเขียนว่าไง
ใช้แล้วก็มาคืนด้วย
อ๋อใช้กลางร่มหลบแดดหลบฝนแล้วก็เสร็จแล้วก็มาคืนเนาะ อ่ะไป เดินตลาดครับ แล้ว ตลาด แม่ค้าก็ต้องกางร่มกันนะครับ โอ้ยลูกชิ้นน่าทาน วันนี้เอ็นเนื้ออ๋อ5 บาทเองฮะ5 บาทเองเหรอครับเนี่ย อ๋อ อ่ะเดี๋ยวกินลูกชิ้นดีกว่า
วางไว้
ถ้าวางนี่ <laughs> ไม้ละ5 บาทอันนั้นเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
อันนั้นเอ็น
หมู
จ้า
เดี๋ยวแยกถุงกันไปหน่อยแล้วจะได้ โอ้น่าทานมาก อืม อืม นี่ตลาดนี่มีทุกวันไหมฮะ
ไม่ค่ะ มีอังคารพฤหัสเสาร์ค่ะ
อ๋อก็ประมาณนี้จนถึง
ใช่ ทุ่มหนึ่งค่ะก็เลิกแล้ว
อ๋อประมาณนี้นี่ตอนนี้4 โมงเย็น ถึ <laughs> งทุ่มใช่
มาตั้งแต่ 3 โมง คนของงานหน่อย
นี่เดี๋ยวซื้อลูกชิ้นก่อน อ่า เดี๋ยวหมู2 ไม้ให้ครูตั๊ก2 ไม้กินคนละ2 ไม้ครับ โอ้แถวนี้ปลาสลิดใช่ไหมบางพลี บางพลีก็ยังมี ปลาดุกฟูครับ ครูตั๊กจะซื้ออะไรเมื่อกี้นี้
เขาจะเทอะไรไปทางด้านนู้นนะข้าวแหนอะไรข้าวแหนมคลุกอะไร
เดินไปเดินไปอ๋อจะกินแหนมคุก อ๋อนี่ขนมถ้วยตะโกเผือกครับ อืม น่าทานน่าทาน <laughs> พรุ่งนี้จะทำอะไรทานนะจะ มองไปเลยก็ได้พวกพริก เผื่อ
ถั่วฝักยาวไปทำอะไรล่ะ
มากินลูกชิ้นครับ เอาหลุดไปลูกแล้วนี่ ไม้5 บาท ลูกชิ้น ใช้ได้สมราคา แต่น้ำจิ้มอร่อยมากครับ อร่อยไหม ลูกชิ้นเนื้อ น้ำจิ้มอร่อยคุณน้ำจิ้มเขาอร่อยดี เดินไป ไป พี่โดกินลูกชิ้นแล้วครับ ปลาก็มี โอ้มีปลามีกบ กบตัวใหญ่เลยครับ ต้องมาดูต่อ อันนี้เนื้อ มีเนื้อวัว ดูเจ้านี้คนลุมเยอะครับ พี่โดกินลูกชิ้น
ไม่ใช่อะไร
ฮะ
เป็นไข่ลูกเขย
อ๋อครูตั๊กเห็นอะไรกลมๆนึกว่ายำแหนม ที่แท้ไข่ลูกเขย
มีหมดยังยำแหนมหมดยัง หมดตั้งนานแล้ว มีอะไรถุงเนี่ยไม่มีเหรอ มีทั้งหมดเลยแม่กะเพราเป็ด
นี่เป็นปลาดุกครับเป็ดอยู่นี่จ้ะ มีหมูครับ พืชผัก ครูตั๊กไปดูอะไรแล้วโอ้ยนี่ไก่ คนเดินเยอะพอสมควร ไก่เหลืองด้วยครับ อันนี้ปลาทู โอ้นี่มาดูเขา มาดูเขาทำอะไรแปลกๆ พิซซ่าแล้ว <laughs> พิซซ่าอะไรครับเนี่ย
เวียดนามจ้ะ
อ๋อพิซซ่าเวียดนาม อุ้ยแปลกดีอ่ะ
อ๋อไส้เดียว25จ้ะ
ขอดูหน่อยอันนี้25 บาทเหรอฮะ
อันนี้40จ้ะไส้รวม
อ๋อไส้รวม40
จ้ะไส้รวม
อ๋อเอามาปิ้ง <laughs> อยู่หลังแล้วดูทำเนี่ยแปลกดิอ๋อนี่แผ่นแป้งฮะ
แป้งแหนมเนืองจ้ะ
อ๋อแป้งแหนมเนือง คุณมาดูพิซซ่าเวียดนามเนี่ยมาดู สิ น่าสนใจไหมพิซซ่าเวียดนาม เริ่มต้น อ๋อวางลงไปอย่างนี้ไข่ลงโอ้โห เพิ่งเคยเห็น <laughs> แล้วแผ่นนี้มันอ๋อให้มันสุกจากนี่เลยใช่ไหมฮะอ๋อ แป้งแหนมเนืองคุณ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ ดูซิยังไง ก็เริ่มหอมแล้วนะ <laughs> นี่ครับพิซซ่าเวียดนามอ๋อแล้วก็เอาหน้าใส่ใช่ไหมฮะ หน้าต่างๆมาใส่ อ๋อนี่เป็นมีไส้กรอก
อันนี้โบโลน่าปูอัด
ปูอัด
ใส่ออริกาโน่
ออริกาโน่ อันนี้อะไรนะน้ำมายองเนส
จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ย่างรอให้มันแห้ง
อ๋อตอนนี้ก็รอไข่กับแป้งสุกใช่ไหมอ๋อครับ
จ้า ใช่จ้ะ
อ๋อ นู่นครูตั๊กไปซื้ออะไรนู่นแล้วนู่น <laughs> อันนี้หมายถึงเราเลือกหน้าเอาใช่ไหมฮะเลือกหน้าเอาอ่า
เลือกหน้าจ้ะ
อืม หน้าก็จะมีหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างให้เลือก
จ้ะปกติมันจะมีหกอย่างแต่ว่าไส้หมดแล้ว
อื มอืม
หมด
อืม
จ้าไส้อะไรจ้า จ้า จ้า
อ่าแล้วก็รอจนสุกทั่วกัน นี่ครับนี่เขาเรียกพิซซ่าเวียดนาม นี่ไส้ ยี่หนึ่งไส้25สองไส้30สามไส้35รวมเลย40อืม นู่นครับนู่นครับ ที่ดูอยู่เมื่อกี้นี้ใกล้เสร็จละ อ่าแล้วก็พับแบบนั้น อืม นี่ครับแล้วก็ ไฟอ่อนๆเนาะ อ่ะเสร็จแล้วเอามาทำไงต่อ อ๋อตัดตัดตัด อ๋อแล้วก็ตัด อืม แล้วอย่างนั้นไส้อะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นโบโลน่าปวดแล้วก็ไส้กรอกค่ะ
อ๋อ ผมเอาทำแบบนั้นนะแล้วก็ใส่แค่หมูสับได้ไหม
ได้
ทำแบบนั้นใส่หมูสับใส่ไอ้กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้จ้ะ
อ่าอ่า ชอบกินแบบ
ของพี่ใส่แต่หมูสับเนาะ
อ่าอ่าแบบนั้นเลยแล้วก็ใส่หมูสับใส่กระเทียม
หอมเจียว
อ่าแล้วก็หมูสับ
หนูทำให้พี่ก่อนก็ได้เพราะว่าพี่เขายังไม่มา
อ๋ออ๋อครับครับ <laughs> ผมกินอะไรง่ายๆไงของ
ได้จ้ะ
ชอบกินง่ายๆอ่ะ
เพราะว่าน้องเขาไม่ใส่หอมเจียวค่ะ
อ๋อนั่นแหละเออผมว่า
ใส่พริกป่นไหมคะ
เออ
ใส่นิดเดียวไหม
แม่ค้าเห็นยังไงเห็นควรยังไงเอาเลยครับ
เป็นคน
เออเพราะว่าผมนึกรสชาติไม่ออกไงว่าถ้าอย่างนี้จะรสชาติยังไงแม่ค้าปรุงให้ผมเลย นี่เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ
รอผง
อ่า โอ้ หน้าแบบเอาหน้าแบบง่ายๆนะ <laughs> ใส่ไข่ใส่หมู
จ้า
นะครับ เดี๋ยวรอจนสุกนะครับ ไม่ต้องตัดก็ได้มั้ง ไม่ต้องตัดเออเดี๋ยวได้ดูดิดูมันผมจะเอาแบบไม่ต้องตัดนะฮะแล้วเดี๋ยวจะชิม อ่า
ใส่ถุงไหม
เอ่อ ขอใส่ถุงไปหน่อยก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวจะชิมเลยครับกินร้อนๆเดี๋ยวจะชิมร้อนๆ อืม อันนี้ใช่เดียว25ใช่ไหมฮะครับครับเรียบร้อย นี่มาแบบนี้เลยครับ พัน ชิมเลยครับเพื่อนๆเยี่ยม ชิมหน้าร้านนี่แหละกินร้อนๆพอดีพอดีกินร้อนๆได้บรรยากาศผมไม่ให้เขาหั่น นี่ นี่ มันกรอบนะ โอ้แต่ยังร้อนอยู่เลยหล่นลงไปแล้วไม่เป็นไรซ่อม มันกรอบอ่ะ แป้งมันจะกรอบ แล้วก็ หอม ต้นหอม หอมไข่ ร้อน หอมไข่หอมต้นหอม แล้วก็ พอดี แป้งขอบๆเนี่ยจะกรอบ อ๋อ คล้ายคล้ายๆอะไรนะ คล้ายพิซซ่าเหมือนกันนะ ร้อนร้อน <laughs> โอ้ไม่ไหวครับร้อน ขอชิมบอกเพื่อนๆพอเป็นพิธีนะ กรอบ เพราะถ้าไม่กินตอนเนี้ยมันก็จะไม่กรอบนะครับ ถือไปสักพักก็จะไม่กรอบ อร่อย โอ้ยนี่เครื่องในครับ เครื่องใน หมูหรือวัวครับเนี่ย
หมูครับ
หมูเครื่องในหมู หมายถึงว่าลวกแล้วเดี๋ยวมีน้ำจิ้มใช่ไหมฮะนี่ น่ารับประทานมากร้อนๆ อ๋อแล้วนี่หมายถึงยำให้หรือไงฮะ
เป็นต้มก็ได้ลวกจิ้มก็ได้ครับ
อ๋อเป็นต้มก็ได้ ต้มก็ได้ลวกจิ้มก็ได้
ครับผม
มีไส้ เครื่องในหมูอย่างเดียวไม่มีเนื้อให้ไม่มีเนื้อใช่ไหมฮะทำแต่หมู
ครับผม อย่างเดียวครับ
มีหมดนะมีไส้ มี กระเพาะเหรอใช่ไหมฮะ มีไส้มีกระเพาะ
ขอบคุณครับ
น่าทานนะเนี่ย <laughs> ถ้าใกล้ๆบ้านซื้อกลับบ้านนะ <laughs> นี่ไปไกลมาจากกรุงเทพนู่นนะ
ครับผม
ไกล
ซื้อกลับก็ได้ครับเดี๋ยวแยกน้ำไปให้ก็ได้แล้วเป็นน้ำจิ้มก็ได้
ได้ไหม
ไม่เสียครับผม
นะแยก ทำให้ผมจะ เป็นยังไงแยกน้ำไปมีน้ำจิ้มให้
แยกน้ำไป ครับผมมีน้ำจิ้มให้แล้วก็ปรุงมาให้ด้วยก็ได้
เท่าไหร่ครับคิดไง
ทีละ25ครับผม
แล้วก็เอา50มันถุงใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่มากครับ
เอาลองดู50 บาทสิเอาหลายๆส่วนหน่อยมีไส้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ชอบไส้ชอบ มีอะไรบ้างคะเนี่ยในเนี้ย
กระเพาะลิ้นหัวใจหัวไส้ไส้ใหญ่
เอาไส้ด้วยเอาไส้ด้วย
อันนี้ไส้
ไส้อย่างนี้
อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ มีน้ำจิ้มแบบไหนบ้างอะครับอย่างนี้
มีเป็นน้ำจิ้มแจ่วอย่างเดียวครับ
อืมเอา
อันนี้จะ60 บาท
อ๋อหมายถึงว่าให้เราเลือกแล้วก็ชั่งเอาก็ได้ใช่ไหม
ครับผมได้ครับเลือกเอาก็ได้ครับ
งั้นผม
จะเลือกได้เลยเลือกได้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่งั้นผมเลือกแล้วให้เขาชั่งดีกว่า
ครับผมเลือกได้เลยจ้า
นี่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 
ครับใส่มาเลยชอบแบบไหน
อ่าชอบแบบไหนมัน
ครับผม
นี่ครับ
เลือกเองได้ครับ
ชอบส่วนไหนเลือกเอาแล้วก็ชั่งมาแล้วคิดยังไงนะฮะขีดเท่าไหร่นะฮะ
ขีดละ25ครับ
ขีดละ25เอาตรงไหนคุณเอาตรงไหน นี่หมูนี่เหรอ นี่
โอ้มันไม่
นี่เหรอ
ใช่ไม่ใช่มันไม่เอา
เอาตรงไหนอ่ะคุณ
เอาเนื้อมันอ่ะ
เนื้อ
เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ครับ
นี่เอานี่เลยครับ กี่ขีดแล้วนั่น
อันนี้80 บาท
ไม่เอานะแม่เอา
อันขีดกว่า
ร้อยยัง
อันนี้ 120
เกิน เอานั่นละเอาเท่านั้นครับ
ครับผมแต่แยกน้ำไปเนาะ
หั่นไม่ต้องชิ้นเล็กนะ
ครับผม
เอาให้ หั่นไม่ต้องชิ้นเล็กแต่ถูกต้อง ชิ้นเล็กแล้วกินไม่อร่อย <laughs> แยกน้ำใช่ไหมฮะแยกน้ำแล้วก็
เผ็ดเปรี้ยวไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยว อุ้ยดูนั่นเขาคงร้อนมั้งข้างหลังนั่นน่ะเขาเอาขาลงไป <laughs> สงสัยจะร้อนอ๋อนี่น้ำซุป ผมไม่น่าผมร้อนอะไรยืนอยู่เลย <laughs> น้ำซุปหม้อเบ้อเร่อเลย
ครับ
อ๋อก็ต้มอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมฮะ นี่ข้างล่างมีไหมฮะเนี่ย
ไม่มีครับ
อ๋อหมาย
จะเอาขึ้นไปหมดแล้วครับ
ขึ้นไปหมดแล้วตอนนี้ลวกให้
ครับผมลวกให้ร้อนๆครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราแยกน้ำนะ
เผ็ดไม่มากนะครับแต่เปรี้ยวอยู่เนาะ
ใช่ใช่ อืม
อันนี้คือต้มยำ
ถ้าทานเช้าได้ใช่ไหมไปถึงบ้านเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วเช้าก็เป็นแบบต้มยำมาคุณเป็นต้มยำมีเนี่ยหมู
ได้ครับผม แช่ตู้เย็นไว้ทานเช้าได้ครับ
อืม ดูเลยครับลุง นี่ ต้มเครื่องในหมูสูตรพิเศษขั้นเทพ ไม่เหนียวไม่คาวรับประกันคุณภาพ อ่านป้ายนะครับไส้ตันเครื่องในกระเพาะลิ้นม้ามเสี่ยงจี้หัว ไส้อะฮะ
ครับผมเป็นหัวไส้ครับ
อ๋อ
มีไส้มีหัวใจมี
ไส้อ่อนหัวใจหัวปอดปอดหลอดลม หัวไส้ เชิญคุณพี่ครับ <laughs> เกะกะเดี๋ยวให้เกะกะหน้าร้าน อ๋อเข้าใจแล้วล่ะมาก็คือเลือกเอาเลยจะเอาตรงไหนนะผมก็นึกว่า
ครับผม ชอบส่วนไหนเลือกได้เลยตามใจชอบลูกค้าเลยครับ
ตลาดบ้านผมไม่มีอย่างนี้นะ
ไม่มี
<laughs> 120ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับครับครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนครับ
พัฒนาการเข้าไปเหมือนกัน
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้ 80 บาทครับผมเอาเป็นต้มหรือน้ำจิ้มดีครับต้ม
ไป เดี๋ยวไปชิมที่บ้านนะครับเพื่อนๆก็เลยพากันมานั่งบริเวณ ที่อยู่ริมน้ำฮะของวัด ชื่อวัดอะไรนะคุณ
วัดบางพลี
บางพลีใหญ่กลาง
วัด
วัด
บางพลีใหญ่กลาง
บางพลีใหญ่กลาง นี่ครับ นั่งกินอากูตักเอากินนี่ซะ ชิมสิมันหายร้อนละ
เสียคุย
หายร้อนละ ชิมสิ เดี๋ยวผมกับพี่โดโด้กินลูกชิ้น ส่วนซื้ออะไรมามั่งอ่ะ ส่วนไอ้ที่
นี่ไง เราใส่นั่นไง
โอ้
อะไรนะปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ ครับ โอ้ยไม่ได้ซื้อน้ำมานะ แล้วในรถมี เดี๋ยวมามั่งนี่ผักนี่องุ่น นี่อะไรห่อห่อเนี่ย
จะซื้อเงินไปฝากป๋า
ห่อห่อนี่อะไรอ่ะ
ไอ้งบห่อหมก
ห่อหมกงบเขาเรียกว่างบใช่ไหม
เรียกว่างบ เขาเรียกว่างบแบบคล้ายๆแบบ
อร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยฮะ พิซซ่าเวียดนาม
พี่เรากิน
หลังจากเดินตลาดก็มานั่งพักครับ ส่วนนี้คงยังไม่ได้ทานเดี๋ยวอาจจะไปเป็นมื้อเช้านะฮะ ต้มเครื่องในหมูนี่120 บาท เดี๋ยวไปชิมให้เพื่อนดูอาจจะเป็นมื้อเช้านะ ถ้าหาที่แวะชิมไม่ได้ก็เพื่อนๆไปรอชมเป็นอาหารมื้อเช้าของพวกเราเช้าวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ นะคุณตั๊ก เดี๋ยวกินนี้เสร็จเราขึ้นรถเดินทางไป เยี่ยมผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับต่อแล้วก็ พรุ่งนี้ ก็คงจะ ชิมเจ้านี้เพื่อนดูนะเพื่อเป็นการปิดคลิปเดี๋ยวเพื่อนๆจะ ค้างคาใจนะว่าอร่อยไม่อร่อย ครับก่อนขึ้นรถกลับมาล้างมือฮะเห็นนี่ฮะปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยอะเต่าด้วยเพื่อนๆเห็นไหม คุณตั๊กนี่พาให้โดโด้ดูดิ
เดี๋ยวมาดูดิเต่าเดี๋ยวมาดูเต่าแล้ว
นี่มาดูเต่าตัวนี้เนี่ย อ๋อโอ้ยดูเนื้อปลาดุกเผือกนั่นน่ะ ตัวใหญ่มากเลย
เต่าด้วย
เพราะคนเอาอาหารมาให้ก็อุดมสมบูรณ์ฮะ
นู่นคุณปลาดุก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 
นนนนน นี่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  ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่เยอะ
คนให้อาหารเนี่ยนะก็เลยโตสบายเลยอยู่ใน อะไรปลาหน้าวัดเนาะ
มาเร็วมา
นี่มันนี่ตรงนี้ไม่ได้เป็นคลองใช่ไหมฮะ เป็นบ่อน้ำเฉยๆใช่ไหมอ๋อ มันสุดแค่นี้นะผมยังนึกว่าเป็นคลองเลาะริมถนนไม่ใช่ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่ <laughs> ปลาเต่าอยู่นี้ปลอดภัยแน่ฮะ ไม่มีใครมาทำร้ายแต่อย่างใด เต่ากินไหมเต่ากินขนมปัง รู้สึกว่าจะมีแต่ปลาดุกเนาะไม่เห็นมีปลาอย่างอื่น อ๋อเต่าก็กินขนมปัง คงจะเป็นแบบเต่าน้ำนะฮะ เป็นเต่าที่อยู่ในน้ำได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ที่คิดจะปล่อยเต่าต้องดูเนี่ยนะฮะบางทีเต่า ไม่ใช่เต่าน้ำนะเป็นเต่าบกมาปล่อยลงน้ำตายนะ เต่าที่ปล่อยลงน้ำต้องเต่าน้ำ ก็ต้อง โน่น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 ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เยอะมากตัวใหญ่มาก ข้างหลังผมเนี่ยนกพิราบ โอ้นกพิราบมาบินเนี่ยบิน แต่วัดนี้เขามีป้ายห้ามให้อาหารนกนะครับเพื่อนๆ แต่นกก็มาอาศัยกินอาหารปลาอาหารเต่านี่แหละ เริ่มมาแล้วเห็นไหมฮะ มาแล้วเห็นไหมล่ะ <laughs> แต่นกโอ้ยเนี่ยบินชนผมเลยอ่ะเนี่ยตัวนู้นอ่ะ บินชนหลังเราอ่ะ ชนแล้วหนีอ่ะ โอ้โหหนีไปไกลเลยไหม <laughs> แสดงว่าเชื่อง บินชนหลังผมเลยเมื่อกี้นี้ งั้นเท่านี้นะครับไปก่อนนะครับ สำหรับวัดบางพลีใหญ่กลาง พูดถูกไหมเอ่ยบางพลีใหญ่กลางใช่ไหมฮะ แล้วอีกวัดหนึ่งที่
วัดหลวงพ่อโต
วัดหลวงพ่อโตอยู่ไกลจากนี่ไหมฮะ
ไปอีกนิดเดียวค่ะไปอีกนิด
อีกนิดเดียวไปทางถนน
ไปทางนี้ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วัดหลวงพ่อโตตรงไป
ไปตามทางขึ้นสะพานเลยค่ะเราจะชนกับวัดเลย
อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับ
ขวา
ทีแรกผมจะไปวัดนั้นแหละแต่หลงมานี่แต่ ดีเลยเพราะว่าวัดนู้นไป 3-4 หนแล้วอะ
อ๋อ
แต่ว่าทางเนี้ยเอ้ย มาตรงนี้ลองเลี้ยวเข้ามา ดีเลยครับได้กราบ หลวงพ่อพระนอน
ใช่ค่ะวัดพระนอนอันนี้วัดพระนอนนั่นวัดหลวงพ่อโต
ใช่ครับ ใช่ก็เห็นว่าเพื่อนๆคงจะถ้าเคยไปอ่ะหลวงพ่อโตที่เนี่ยก็คงจะไปทางนี้ผมว่าก็ไม่ได้มาทางนี้เอ้านกเหยียบขาเอ้า <laughs> <laughs> ครับ ไปก่อนครับเพื่อนๆครับเดินทางต่อครับ เพื่อนๆครับ <coughs> มาถึงบ้านฮะที่จริงมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่า เราไปแล้วก็เย็นแล้วนะครับนี่เป็นมื้อเช้า
อีกนาน
นี่ผมเอามาอุ่นอันนี้ก็เป็นน้ำซุปที่เขาปรุงรสมาแล้วนะฮะเพื่อนๆที่เพื่อนเห็นในหม้อเขาจะเป็นขาวๆนะแต่นี่ว่าเขาปรุงมาให้แยกน้ำมาผมก็เลยเอามาอุ่นอันนี้ผมก็เอาอุ่นใส่ลงไปในนั้นแหละนะครับเพื่อความหอมหวานอร่อย
คาราวาน
เสร็จแล้วผมก็แยกน้ำแยกเนื้อออกมาเนี่ยให้เพื่อนดูเพื่อนเห็นนะครับ
คาราวาน
เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อันนี้น้ำจิ้มที่เขาให้มาเป็นน้ำจิ้มแจ่ว ผมอยากจะทานอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ผมทำขึ้นมาจะเรียกซีฟู้ดหรือเปล่า พริกกระเทียมรากผักชีแล้วผมก็ปรุงด้วยมะนาวน้ำส้มสายชูเกลือ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงครึ่งช้อนชา ให้ได้กลิ่นน้ำปลานิดหน่อย นะครับเดี๋ยวมาชิมกันมาดูมีอะไรบ้าง ที่ผมเลือกมาเขาก็หั่นผมบอกเขาว่าไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กนะหั่นชิ้นโตๆไปเลย หูฮะ หู เอาไหนก่อนดี ชิมของเขาบอกรสชาติกัน น้ำจิ้มของเขาเป็นน้ำจิ้มแจ่วของเขานะฮะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วของเขา คุณเต้าพี่โอโดอิ่มยังเนี่ย <laughs> กินกับข้าวไปหลายอย่างมันมีน้ำพงน้ำพริก นะครับ เค็มๆนัวๆ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เพราะนั้นถือว่า อันนี้น้ำจิ้มเค็มและน้ำจิ้มเปรี้ยวแล้วกัน ชิมของผมเมื่อกี้ชิมหูไปแล้ว มีอะไรอีกล่ะ ไส้นะไส้ มีไส้ มีไส้แล้วก็มีกระเพาะมีโอ้ยหลายอย่าง มีแก้ม ไส้นะ ไส้ก็จะมาระยงระยางให้กินยากซะอีก นี่ครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวผมปรุงเองตามสูตรที่ชอบ หวานหวานหวานอมเปรี้ยวเค็ม
คาราวานดำ
เล็กน้อย
ดำ
นี่ครับ
พิเศษ
รสชาติถูกใจ หวานหวานเปรี้ยวๆ อร่อยครับ
มือ
ด้วยลองชิมไหม
หลวงพ่อคูณ
โดลองชิมไหมอโดกินกับเจียมอีนี่หว่า อ่ะป้าจิ้มนี้ให้อ่ะ เข้าปากเลย ไม่เอาเอาไหมไม่เอาอโดกินเจียมอีแล้วกัน อิ่มเหมือนเดิม <laughs> นี่ครับ เพื่อนงั้นก็เท่านี้นะครับนี่พามาชิมให้ดูแล้วพาไปเที่ยววัดพาไป เดินตลาดนะ วัดบางพลี
ใหญ่
ใหญ่กลาง ครับไปก่อนอ๋อเดี๋ยวก่อน เพื่อนบอกแล้วน้ำซุปล่ะ ชิมน้ำซุปให้เพื่อนเนี่ยอุ่นมาร้อนๆนี่ครับเขาปรุงมา หอม น้ำซุปเขาหอมรสชาติกำลังดีครับเขาปรุงมารสกลางๆเปรี้ยวๆเค็มๆโอเค อร่อย รสแบบต้มยำน้ำใสครับอร่อยมากครับ ครูตั๊กพี่โดกินข้าวอิ่มแล้วสิเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับโดสวัสดีครับ บ๊ายบาย